ฟิกเกอร์ ซื้อมาทำไม ฟิกเกอร์ทำอะไรได้มั่ง โมเดลที่เราสะสมกันทำอะไรได้มั่ง นอกจากตั้งโชว์ ผมสามารถนำมันให้มาเล่นด้วยกันกับเพื่อนได้ โดยใช้ลูกเต๋าเป็นหลัก กติกา และ skill มีดังนี้ และวันนี้เราจะมานำเสนอ
ดากิและกิวทาโร่ สกิลที่ใช้
มีเสาหลักมาด้วยหรือเปล่า หรือกำลังเดินทางมาถึง อย่างเจ้าคงไม่ใช่เสาหลักใช่ไหมล่ะ ก็ดูท่าทางอ่อนแอนี่นะ ถ้าไม่ใช่เสาหลักข้าก็ไม่มีธุระอะไรด้วย เข้าใจ
ส่วนตัวนั้นก็คือผ้าโอบิ ที่มีพลังประหลาด สามารถดูดผู้คนเข้าไปข้างในผ้าโอบิได้
ฮินาสึรุ
นี้สกปรก โสโครกเหลือเกิน ทั้งโสโครกและส่งกลิ่นเหม็นเจ้าพวกหนอนหน่อยแน่ไอ้หนอนแมลงโสโครก
เฮ้ย แต่ยึกยือ เฮ้ย ฟันไม่ขาดเพราะตัวมันยึกยือเหรอ
ถึงเจ้าคิดจะฟันข้าไปก็ไร้ค่าอยู่ดีเพราะนี่ไม่ใช่ร่างจริง
อะไรกัน ผ้าโอบิกำลังเข้าไปในร่างกายเหรอ
เสาหลักจริงๆด้วย เสาหลักมาที่นี่จริงๆข้ายังชั่ว แบบนี้ท่านผู้นั้นจะรู้สึกยินดีกับข้าแน่ มนต์อสูรโลหิต โอบิสังหาร8ทิศ เด็กอย่างเจ้าไม่มีทาง สะบั้นศีรษะของข้าขาดได้หรอกนะ นี่เจ้า อ๋อข้าจำได้แล้วเป็นเจ้าเองอย่างนั้นสินะ คนที่ท่านผู้นั้นได้บอกเอาไว้ก็คือเจ้าเองสินะพี่คะช่วยด้วย
ทั้งที่ข้ากะจะเอาตายเลยนั้นนั่นดีจังนะเจ้านี้โรจอบิยังไงล่ะ
นั่นมันอะไรอ่ะ เคียวนั่นเหรอ เคียวกำลังหมุนแล้วย้อนกลับไปที่เดิม
แล้ว มนต์อสูรโลหิต เขียวโลหิตสาดกระเซ็น
ใช้เลือดที่บางและคมราวกับใบมีดแถมยังจำนวนขนาดนี้คงสู้
ข้าไม่ให้หนีได้หรอกนะ จงหักเลี้ยวเขียวโลหิตเถิด
มันคมทิศทางใบมีดได้ด้วยงั้นเหรอ
ข้าก็จัดให้
นอกจากไอ้ผ้าโอบิแล้วยังจะมีใบมีดโลหิตอีกมั่วซั่วไปหมดแล้วใบมีดโลหิตยิ่งอันตรายสัญชาตญาณมันร้องบอกว่าแค่โดนทางก็จองศาลาไว้ได้เลย
มนต์อสูรโลหิตลูกบาศก์อสูรสังหาร
พวกที่มารังแกน้องข้า มนต์อสูรโลหิต เขี้ยวโลหิตสาดกระเซ็นวงแหวนหมุนวน
ทั้งที่ไม่ได้เหวี่ยงแขนแต่กลับฟาดฟันได้เป็นวงกว้างอย่างนั้นเหรอ
หัวนี่หัวมันมาแล้วฉันจะเอาหัวไปให้ไกลจนเชื่อมต่อกันไม่ได้เลย หัว
เคียวโลหิตของข้านะมันมีพิษอย่างรุนแรงแต่ผ่านไปตั้งนานแล้วตัวเจ้าก็ไม่เห็นจะตายไปสักทีนี่ฮะ
แย่แล้วโดนพิษแน่แล้วแผลล่ะ โดนแทงเข้าที่หัวใจหรือเปล่า มืดเกินมองอะไรไม่เห็นเลยบ้า
คนอย่างพี่นะ ไม่น่าจะมีสายเลือดเกี่ยวพันกับข้าแน่ก็พวกเราไม่เห็นจะเหมือนกันเลยนี่นาไอ้คนหาประโยชน์ไม่ได้ทั้งที่มีจุดเด่นอย่างเดียวคือความแข็งแกร่งแท้ๆนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย
พวกเรามีกันสองพี่น้องก็ไร้เทียมทาน